การซื้อคืนหุ้นหรือ corporate share buybacks นะคะ เราได้ยินคำนี้กันบ่อยๆ ในข่าวเศรษฐกิจ คำถามคือเอ่อมันส่งผลต่อตลาดหุ้นจริง ๆ จังๆ แค่ไหน หรือเป็นแค่ปัจจัยเล็ก ๆ ปัจจัยหนึ่งเท่านั้น วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกข้อมูลกันดูนะคะ ทั้งจากบทวิเคราะห์แล้วก็ข้อมูลสถิติจริง ๆ เพื่อหาคำตอบกันค่ะ มาเริ่มกันที่มุมมองเชิงทฤษฎีก่อนไหมคะอย่างที่ Fisher Investments เขาวิเคราะห์ไว้ เขามองว่าตามหลักแล้วเนี่ย การซื้อหุ้นคืนก็น่าจะดีต่อราคาหุ้นนะคะ เพราะพอหุ้นในตลาดน้อยลง อุปทานลดกำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส ก็อาจจะสูงขึ้น แต่เขาก็ย้ำว่ามันเป็นแค่ปัจจัยเดียว แล้วผลจริง ๆ อาจจะไม่ชัดเจนขนาดนั้น สรุปคือมีทั้งใช่และไม่ใช่นะคะ
ครับ มุมมองของฟิชเชอร์ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ คือมองในแง่ทฤษฎีอุปทานลดลง แต่ก็มีข้อสังเกตเพิ่มว่าเอ่อปัจจัยด้านอุปสงค์รวม หรือสภาวะตลาดโดยรวมเนี่ยอาจจะมีน้ำหนักมากกว่าก็ได้นะครับ แล้วบางทีการซื้อคืนหุ้นก็แค่ไปชดเชยหุ้นที่บริษัทออกใหม่ พวกหุ้นรางวัลพนักงานอะไรแบบนี้นะครับทำให้ยอดซื้อคืนสุทธิหรือ net buyback จริง ๆ อาจจะไม่ได้ลดจำนวนหุ้นลงไปมากอย่างที่คิดก็ได้ครับ
อ๋อ เข้าใจค่ะ นั่นคือภาพในทางทฤษฎีนะคะแต่พอเรามาดูข้อมูลสถิติจริง
อืม
ๆ เนี่ย อืมภาพมันดูเหมือนจะต่างออกไปเยอะเลยค่ะ อย่างข้อมูลล่าสุดณพฤษภาคม หกสิบแปด เนี่ยเขาบอกว่ามีการอนุมัติวงเงินซื้อคืนหุ้นไปแล้วกว่า หนึ่งจุดสามห้า ล้านล้านดอลลาร์นะคะ
มากครับ
แล้วก็มีการซื้อคืนจริงไปแล้วกว่า หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์
ใช่ครับ
บริษัทใหญ่อย่าง Apple นี่ก็อนุมัติไปแสนล้านดอลลาร์ Google อีก เจ็ดหมื่น ล้าน เป็นตัวเลขที่เยอะมาก
ใช่ครับและที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือ ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังไปตั้งแต่ปี สองพัน นะครับ ตัวเลขการซื้อคืนหุ้นสุทธิหรือ net buybacks เนี่ย รวม ๆ กันแล้วเอ่อมหาศาลถึง ห้าจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ครับ
ห้าจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ โห ตัวเลขนี้เทียบกับภาพรวมตลาดแล้วเป็นยังไงบ้างคะเนี่ย
น่าสนใจมากครับ เพราะว่ายอดซื้อหุ้นสุทธิรวมทั้งหมดในตลาดช่วงเวลาเดียวกัน คือบวก ห้าจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์
อ้าว
หมายความว่ายอดซื้อคืนหุ้นสุทธิจากบริษัทต่างๆ เนี่ย มันมากกว่ายอดซื้อสุทธิรวมของทั้งตลาดซะอีกครับ
แปลว่า ถ้าไม่มีบริษัทซื้อหุ้นตัวเองคืนนี่ ตลาดอาจจะไม่มีแรงซื้อสุทธิเลยเหรอคะ
มันชี้ไปทางนั้นเลยครับ ในขณะที่กลุ่มอื่นอย่างพวกกองทุนบำนาญกองทุนรวมต่างๆ กลับเป็นผู้ขายสุทธิรวมกันถึงลบ สองจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ พูดง่ายๆคือบริษัทต่างๆ นี่แหละครับ คือผู้ซื้อรายใหญ่ที่สุดในตลาดหุ้นสหรัฐมาตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
โห อย่างนี้ผลกระทบต่อดัชนีอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ต้องมีนัยสำคัญแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ
ชัดเจนมากครับ มีการวิเคราะห์ที่ประเมินว่าถ้าไม่มีการซื้อคืนหุ้นเลยนะ ตลาดอาจจะต่ำกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ แล้วในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย กิจกรรมซื้อคืนหุ้นมีส่วนสร้างผลตอบแทนให้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ถึง ยี่สิ
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เคยสูงสุดถึง สี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ และความสัมพันธ์หรือ correlation นะครับ ระหว่างกิจกรรมซื้อคืนกับดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นี่สูงถึง จุดแปดห้า ศูนย์จุดแปดห้า เลยทีเดียว คือไปด้วยกันมาก ๆ โดยเฉพาะช่วงหลัง ๆ
ค่ะ ผลกระทบชัดเจนขนาดนี้แล้ว อะไรคือแรงจูงใจหลักที่บริษัททำแบบนั้นล่ะคะ ข้อมูลเหมือนจะชี้ไปทางเรื่องค่าตอบแทนผู้บริหารที่มันผูกกับราคาหุ้นหรือเปล่าคะ
อันนั้นเป็นส่วนสำคัญเลยครับ การซื้อคืนหุ้นมันช่วยพยุงหรือเออดันราคาหุ้นในระยะสั้นได้ ซึ่งก็ส่งผลดีต่อค่าตอบแทนผู้บริหารที่มักจะอิงกับราคาหุ้นหรือว่า อี พี เอส นะครับ มันก็อาจจะสะท้อนว่าเน้นผลระยะสั้นไปหน่อย ตัวอย่างชัดๆก็ Apple ไงครับ ประกาศซื้อคืน หนึ่งร้อยสิบ พันล้านดอลลาร์ปี สองพันยี่สิบสี่
ใช่ค่ะ ตัวเลขใหญ่มาก
ทั้งทำที่รายได้รวมบริษัทแทบไม่โตเลยตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด คือมันต่างจากการจ่ายปันผลที่เป็นการคืนเงินสดให้ผู้ถือหุ้นตรงๆ อันนี้มันเหมือนการเป็นบริหารจัดการตัวเลขทางการเงินมากกว่า
น่าคิดนะคะว่าเงินก้อนเดียวกันนี้ ถ้าเอาไปจ่ายปันผล ผู้ถือหุ้นอาจจะได้ประโยชน์คนละแบบไปเลย
ถูกต้องครับ แล้วก็มีมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญอื่น ๆ ด้วยนะครับ อย่างเจสันสไวค์จาก Wall Street Journal เขาเปรียบเทียบว่าการซื้อคืนหุ้นมันเหมือนเครื่องมือ คือถ้าใช้ถูกจังหวะ เช่นตอนราคาหุ้นต่ำกว่ามูลค่าจริง ๆ มันก็ดีเป็นประโยชน์ แต่ถ้าใช้ผิด เช่น ซื้อตอนราคาสูงเกินไป หรือใช้เพื่อกลบเกลื่อนผลประกอบการที่ไม่ดี แบบนี้ก็อาจจะสร้างความเสียหายได้
แล้ววอร์เรน บัฟเฟตต์ล่ะคะ เห็นว่าเคยพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ บัฟเฟตก็เคยเตือนว่า การที่บริษัทเน้นแต่จะเพิ่ม อี พี เอส ด้วยการซื้อหุ้นคืน โดยที่ธุรกิจหลักจริง ๆ ไม่ได้เติบโตเนี่ย มันอาจจะเป็นการเอ่อสร้างภาพลวงตาให้นักลงทุนได้เหมือนกันครับ
ค่ะ พอฟังทั้งหมดแล้วสรุปการเจาะลึกของเราวันนี้ได้ว่ายังไงดีคะ ดูเหมือนว่าการซื้อคืนหุ้นนี่ไม่ใช่แค่ปัจจัยเล็ก ๆ แล้วนะคะ แต่เป็นกลไกสำคัญที่มีบทบาทสูงมากในตลาดหุ้นปัจจุบันเลย
ใช่ครับ คือถึงแม้ตลาดจะซับซ้อน มีหลายปัจจัยขับเคลื่อน อันนี้จริง มุมมองฟิชเชอร์ก็ยังถูกในเชิงทฤษฎีนะครับ แต่ข้อมูลเชิงประจักษ์มันบ่งชี้ชัดเจนจริง ๆ ว่า การซื้อคืนหุ้นเป็นแรงขับเคลื่อนอุปสงค์สุทธิสำคัญมากๆมากๆ ในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมา และก็ส่งผลต่อราคาหุ้นอย่างมีนัยสำคัญจริง ๆ ครับ
งั้นคำถามสำคัญสำหรับนักลงทุนอาจจะไม่ใช่แค่ว่าการซื้อคืนหุ้นสำคัญหรือไม่แล้วสิคะ เพราะข้อมูลมันชี้ว่าสำคัญมาก
ถูกต้องครับ ควรถามต่อไปมากกว่าว่า การซื้อคืนหุ้นนั้นน่ะถูกนำไปใช้อย่างไร และก็เพื่ออะไร มันกำลังถูกใช้เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มจริง ๆ ให้บริษัท ให้ผู้ถือหุ้นในระยะยาว หรือว่าเป็นแค่เครื่องมือจัดการตัวเลขทางการเงินระยะสั้น เพื่อประโยชน์ของผู้บริหารเป็นหลักกันแน่ การแยกแยะตรงนี้ให้ได้น่าจะเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ ในการประเมินคุณค่าที่แท้จริงของบริษัทที่เราสนใจจะลงทุนครับ